สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา เสนอรุ่น A200 AMG นะครับ เป็นชุดแต่ง AMG จากโรงงานเลยนะครับ ผมพาไปดู ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งผ่านการ Facelift มาล่าสุดเลย สังเกตจากกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบ Star Grille นะครับ เป็นโลโก้ดาวสามแฉกครับ เหมือนดวงดาว นะครับ นี่ก็ เดินชมรอบตัวรถนะครับ ครับบริเวณด้านท้ายนะครับ จะโชว์เห็น ปลายท่อทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มี diffuser นะครับ ตัว ที่เป็นที่รีดลม นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง AMG แบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ ดูเพิ่มความ สปอร์ต สไตล์ AMG นะครับ ดูลายล้อแม็กกันบ้างนะครับ ล้อแม็กจะเป็นวงดำหน้าเงานะครับ จะเป็นลาย 5 ก้านคู่ แม็กเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ ของ AMG แท้จากโรงงาน นะครับ มือจับ เป็นแบบ Keyless Go นะครับ นี่ฮะ เพียงแค่ยื่นมือเข้าไป ตัวรถก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับ ดีไซน์ภายใน A200 AMG นะครับ ดูความเป็นสปอร์ต นะครับ ดีไซน์เบาะนะฮะ เป็นทรงสปอร์ต มีด้านข้างกระชับลำตัวนะครับ ช่วยในการเข้าโค้งแล้วก็ ทำให้ผู้นั่งเนี่ย กระชับอยู่กับเบาะนั่งไม่โยนตัวครับ เบาะสวยมากครับ ครับ เรามาชมดีไซน์ข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านบน จะเป็นหลังคาซันรูฟนะครับ นะฮะ เอาไว้มองดูดาว ดู พระอาทิตย์ตอนเช้าบรรยากาศดีๆครับ ครับตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ภายในห้องโดยสารของรุ่น A200 AMG นะครับ ความรู้สึกแรกที่ผมเข้ามานั่งเนี่ย ดีไซน์ห้องโดยสาร นะฮะ เหมาะกับ กลุ่มวัยรุ่น นะครับ ที่ให้อารมณ์ ดีไซน์ภายในเนี่ยทั้งเบาะนั่งคอนโซล หรือช่องลมแอร์เนี่ย ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตแบบรถสปอร์ตเลยนะครับ น่าจะตรงใจกับ กลุ่มลูกค้าวัยรุ่น หรือ ผู้ที่สูงอายุแล้วแต่มีหัวใจวัยรุ่นนะครับ ครับ นี่นะครับ ดีไซน์ช่องลมแอร์นะครับ สวยมาก นะครับ แล้วก็พวงมาลัย AMG นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับถอยดูให้ชัด ท้ายตัด แล้วเป็นแบบ2ชั้น เป็นดีไซน์ของพวงมาลัย AMG รุ่นใหม่ นะครับ และยังมี Paddle Shift อยู่หลังพวงมาลัยด้วยนะครับ เอาไว้ change เกียร์ manual นะครับ เอาไว้ change เกียร์แบบลากรอบสูงๆ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์เองนะครับ เพื่อความเร้าใจในการขับขี่ นะครับ และในฟังก์ชันของรุ่น A200 AMG นะครับ เราจะเห็นปุ่มสวิตช์ SOS เป็นปุ่มโทรออกฉุกเฉินช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ก็คือเมื่อรถคันนี้เกิด Airbag แตกหรือทำงานเนี่ย ระบบก็จะโทรออกไปยังเบอร์ฉุกเฉินที่เรา เซฟไว้นะครับ นะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเบอร์กู้ภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมาตำแหน่งอย่างที่ รถคันนี้ เกิดเหตุอยู่นะครับ ปลอดภัยดีครับ มีคนคอยช่วยเหลือดูแลนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ เกียร์ของรถ Benz หายไปไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ เกียร์ของรถ Benz เนี่ยย้ายมาอยู่ที่ ตรง พวงมาลัยเรียบร้อย คือย้ายมานานแล้วนะครับ นี่คือก้านเกียร์นะครับ ก้านเกียร์ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ การเข้าเกียร์ก็แสนจะง่ายดายเพียงแค่เหยียบเบรก ดันลงเข้าเกียร์ดีออโต้เดินหน้าดันขึ้นบนสุด เป็นเกียร์ถอย เกียร์จอดกดสวิตช์ที่ปลายก้านนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาโปร่งหน้าดูห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,400 ซีซีนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิด 250 นิวตันนะครับ ถือว่าแรงเกินตัวนะครับกับรถโมเดล ขนาด A-Class นะ อัตราเร่งเนี่ย ถือว่าเร่งแซงพ้นแน่นอนนะครับ สบายใจหายห่วงครับ ดีไซน์การจัดวางของ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบโช้คนะครับ กดเบาๆแค่นี้ก็สามารถที่จะปิดฝากระโปรงได้แนบสนิทเรียบร้อยครับ ดีไซน์ไฟท้ายนะครับ เป็นไงบ้างครับดูสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ แหลม ยาวดีไซน์แบบรถสปอร์ตรุ่นพี่แบบ CLS เลยนะครับ โอเค ฝากระโปรงท้ายนะฮะ เป็นเปิดแบบ Hand Free Access นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูใหม่อีกทีนึง เพียงผมถือกุญแจอยู่ในมือนะครับรัศมีประมาณสัก เมตรกว่าๆนะครับเพียงแค่สอดเท้าเข้าไปข้างล่าง นะครับ ไม่เปิด โอเค เปิดแล้ว ให้เตะอยู่ในระหว่างกึ่งกลางนะครับ โอเค ครับ ทีนี้เราก็มาดู ภายในห้องสัมภาระด้านท้ายกระโปรงหลังรถนะครับ ว่ามีพื้นที่จุได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถือว่ากว้างเลยนะครับ ใส่ถุงก๊อฟใบใหญ่ๆได้1ใบนะฮะใส่แนวทะแยงครับ แล้วก็ เบาะสามารถพับ จากด้านหลังได้เลยนะครับก็คือว่าเราดึงสลักตรงนี้นะฮะ สลักนี้ปุ๊บ เรียบร้อย นี่ครับ สามารถที่จะพับเบาะ ปรับให้ราบแบนไปกับ ห้องโดยสารนะครับ เพิ่มพื้นที่ จุของนะฮะ ใส่ของได้มากขึ้นนะครับ กุญแจคีย์เลสนะครับ เวลาผมเดินไปที่รถเนี่ย โทษผมเพียงแค่สัมผัสไปที่ มือจับประตูนะครับ จะสังเกตเห็นว่ากระจกล็อกแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเปิด ผมไม่ต้องกดจากรีโมทเลยนะครับผมเพียงแค่มือสอดเข้าไป โอเครถก็ปลดล็อกให้เรียบร้อยครับ สามารถที่จะเปิดประตูมาได้ เรียบร้อย โอเค ดูเรื่องของการผ่อน ค่างวดบ้างนะครับ นี้จะเป็นการผ่อนค่างวดแบบ myStar นะครับ การผ่อนแบบ myStar เนี่ยข้อดีของเขาคือค่างวดผ่อนต่อเดือนเนี่ยดูสิครับเพียง 24,700 บาท นะครับ ผ่อนถูกมากเหมือนผ่อนค่างวดรถญี่ปุ่นเลยนะฮะอันนี้คือราคาเต็มของรถยนต์นะครับ 2,320,000 บาท นะครับผ่อนเดือนละ 24,700 บาท แต่มีบอลลูนก้อนสุดท้ายนะครับ บอลลูนเนี่ยฮะ อีก 928,000 บาท นะฮะแต่ที่สำคัญ จ่ายเงินดาวชำระ ค่าเช่าครั้งแรกนะครับ อยู่ที่ 580,000 บาทหรือ 25% นะครับ 25% นะไปละ ครับรุ่น A200amg นะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ผ่อนค่างวดต่อเดือนเพียงแค่ 24,700 กว่าบาทนะกับแคมเปญผ่อนแบบ myStar ผ่อนค่างวดเบาๆต่อเดือนไม่หนักมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ออกรถช่วงนี้นะครับติดต่อหาผม ที่เบอร์ 096-919-8833 ผมเซลล์ดำรงครับ ขอบคุณครับ